แกงเลียงกะทิ ก็จะทำเหมือนกับแกงเลียงทั่วไป แต่ก็ใส่กะทินะครับ ผักที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นลูกไม่เน้นผักใบนะครับ แล้วก็จะมีแกงเลียงก็จะใส่กุ้งโขลกเครื่องแกงนี่นะครับ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งแล้วก็ไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็จะโขลกง่าย กระชาย หอมแดง พริกไทย เพื่อให้น้ำแกงของเราเข้มข้นนะครับนี่นะครับ เนื้อกุ้งสับใส่ไปอีกสองตัว กะปิ ครึ่งช้อน ก็จะโขลกหยาบๆไม่ต้องแหลกมากประมาณนี้ นี่นะครับผักก็จะมีฟักทองข้าวโพดอ่อน อันนี้ก็จะเป็น แตงโมอ่อนนะครับ บวบ เห็ดเข็มทอง กุ้งนี่เอาเปลือกออกหมดเลยนะครับ เปลือกที่หางก็ออกด้วยอันนี้ก็ดึงเส้นดำออกหมดแล้ว กะทิที่ใช้ก็นี่เลยนะครับ อัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแบบกล่องและขวดทั้งสองแบบคุณภาพดีไม่แพ้กัน ก่อนใช้ก็ต้อง เขย่าก่อน อัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมมะพร้าวอ่อนๆแบบธรรมชาติ ไม่แต่งกลิ่นไม่มีสีสังเคราะห์ ที่ใส่ไปก็จะเป็นหัวกะทินะครับ ก็ต้องเติมน้ำเปล่าเพื่อจะเป็นหางกะทิ ก็ไม่ต้องรอกะทิเดือดเลยนะครับ ก็ใส่เครื่องแกงไปเลย ละลาย แกงเลียงกะทินี่ก็จะ เพิ่มความหอมมันนะครับ ของกะทินะครับ ปกติเราก็จะใช้ใช้น้ำเปล่าอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นกะทินะครับ เพิ่มความหอมมัน กะทิเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่ ฟักทองกับข้าวโพดอ่อนลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาสุกยากกว่าก็ ใส่ก่อนเลย ต้มไปได้สองนาทีก็จะใส่ ใส่บวบกับ แตงโมอ่อนลงไปต่อเลย น้ำปลานี่ก็ใส่ไป สองช้อน สุกดีแล้วก็จะใส่กุ้งเลยนะครับ กุ้งแล้วก็ตามด้วย เห็ดเข็มทองเนี่ยเขาสุกง่ายอยู่แล้วสองอย่างเนี้ยใส่ที่หลังเลย สุดท้ายก็จะเป็นใบแมงลัก แกงเลียงขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็จะ มีกลิ่นหอมมากเลยใบแมงลักเนี่ยกดฮะกดให้จมน้ำ แกงเลียงกะทิพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เหมือนแกงเลียงทั่วไปแต่ใส่กะทิเพิ่มความหอมมันนี่เอง แกงเลียงกะทิขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ สดน้ำร้อนๆโล่งคอกันเลยนะครับ เมนูนี้ นี่นะครับก็มีเห็ดกับอ่าเอาเห็ดไหมตามไปด้วยอ่า กุ้งของเราเอาเปลือกออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องมามี ตรงหางอะไรให้ ยุ่งยาก แกะเสียเวลา กินยาก เราก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ก็ ตัดการแบ่งเรียบร้อยแล้ว เป่าก่อนเป่าก่อนร้อนครับร้อนครับร้อนร้อนร้อน ทุบ เต็มปากเต็มคำ เป็นไงครับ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 โอ้โอ้โอ้ แบบนี้ก็ อร่อยอร่อย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้